สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็กดติดตามกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือจุดชมวิวภูค้อจุดชมทะเลหมอก ของอำเภอ เขาค้อครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นเป็นส่วนของราชการสาธารณะถนนหลวงก็เขาเลยก็เลยให้เป็นจุดชมวิว ชมทะเลหมอกเขาบอกว่าสวยงามมากตอนเช้า ข้างล่างก็มีบ่อน้ำนั่นน่าจะเป็นบ่อน้ำประปาใช้ทั้งอำเภอ เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าข้างล่างเป็นแอ่งกระทะสวยงามมาก เป็นจุดชมวิวที่สวยจุดหนึ่ง สำหรับนักท่องเที่ยวมาก็เขาก็มาแวะถ่ายรูปเช็คอินกัน ก็น่าจะสวย เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่นี่แต่ที่ผมมาตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วผมไม่สวยครับอยากดูทะเลหมอกต้องมาตอนเช้า ก็มองเห็นข้างหลัง ซิบๆก็คือทุ่งกังหันลม คือเป้าหมายต่อไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินดูในตลาดว่ามีอะไรกินบ้าง ว่า ก็จะซื้อติดไปเลย ว่าจะซื้ออะไรไปกินที่รีสอร์ทได้มั่งเพราะว่ามาจุดนี้ผมก็ไม่ ไม่จองที่พักไว้เหมือนกัน เดี๋ยวไปเดินดูตลาดด้วยกันครับว่า เขามีอะไรข้างในตลาดป่ะ ผมจะเริ่มจากจุดไหนก่อนเดินตลาด ป่ะหากินข้าว รถติด อันนี้ก็จะถ่ายคลิปตลาด จะเดินล่องลงไปทางโน้น
ตลาดไปไหนอะตรงไหนเหรอเลาะนี่แหละ
ก็ข้างถนนนี่แหละ ป่ะ ตลาดก็ของขายทั่วไปครับ ห้องน้ำจะดูว่าอะไรจะตกถึงท้อง อันนี้ก็คือกาแฟไข่กระทะข้าวมันไก่ เขาก็บอกว่าไม่ให้คนขายของริมทางครับ ตรงนี้ area ทำเลดีเขาก็ต้องขาย บัวหิมะมะขามหวานมะขามหมู มะขามใหม่จากหมูจากสวน อันนี้จะเข้าดูในตลาดเลย มะขามหมูโลเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบ ร้อยห้าสิบ เขาก็น่าจะขายราคาประมาณเดียวกันเดี๋ยวกลับมาผมจะซื้อ มะละแมวครับ ฟักแมว โอ้โหแอปเปิลฟูจิโอ้โหคุณแม่ ลูกใหญ่แท้
ได้นะคะถามได้จ้า วันธรรมดากินได้
สามหมูร้อยห้าสิบ แอปเปิล เจ็ดสิบสามลูกสองร้อยครับ ข้าวจี่ลืมผัว ก็ส่วนมากจะเป็นขายของฝากของที่ระลึกครับ ไม่ค่อยมีร้านอาหาร นี่บัวหิมะทางนี้หัวใหญ่ๆโลสามสิบห้าเอง
พี่อยากไปวันอังคารเพราะว่าวันอังคารกับวันเสาร์เป็นวันแข็งพี่อยากไปได้วันนั้นแล้วก็วันพฤหัสได้อยู่
ถูกถูก มะขามหมู ก็ร้านอาหารน่าจะเป็นอยู่ฝั่งนี้ครับ มะขามหมู
ของฝากค่ะ ดูได้นะคะถามได้ค่ะเอาโฟโต้ไหมคะ ชิมได้ค่ะ
ของฝาก อันนี้เป็นกลุ่มของอาหาร อาหารอาหาร ตามสั่งไข่กระทะ นมสดน้ำเต้าหู้ ปลาหมึก ใส่สีเหลืองน่ากลัวอยู่ เจ็ดสามห้า
เพราะว่ามันยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ต้องเป็นพรุ่งนี้ถึงจะเปรี้ยว
หมูสด <laughs> ข้าวจี่ ปลาเผา สุดๆแหละ
ค่ะ อันนี้ทับทิมค่ะ
ปลานิลตัวเท่าไหร่
ค่ะสองร้อยค่ะใหญ่ๆค่ะเป็นชุดเมี่ยงตรงนั้นแถมให้ไปครบเลยค่ะ พวกจานโฟมช้อนส้อมแถมให้นะคะ
นะ ตกลงเราจะได้กินอะไรอ่ะ หืม นี่ไงข้าวผัดปู มีข้าวผัดปูข้าวผัดคุณแม่ข้าวผัดปูข้าวผัดไข่ หอยทอด
กินไหม นั่งกินได้ป่ะ
นั่งได้
ขอนั่งทานข้าวได้ไหมลูก
ได้ครับได้ครับ
พี่กินข้าวผัดปูได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ผัดปูได้
โอ้ข้าวผัดปู
กี่ที่ดีคะ
สองจานครับ
แซ่บกระดูกอ่อนไม่ไม่ไม่อ่อนนะคะแซ่บกระดูกอ่ะ
ก็นี่ก็ต้มแซ่บ ด้วยครับ พอได้สดนะครับ โอ้แมงปลาเผาคงไม่กินหรอกเออ ใส่แม็กกุญแจ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะกินข้าวก่อน
อร่อยนะคะ
มามาสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ